และเรื่องก็มาถึงตอนที่โฟกยองสงตัดสินใจยุบค่ายเดอะริทึมส่วนตุ้งเจ้าของค่ายเวิลด์มิวสิกได้เล่าความจริงให้ฟังทุกคนจึงให้อภัยก๊อฟส่วนตุ้งก็ได้รู้ความจริงว่าโฟกเป็นน้องชายของแจ๊ดผู้หญิงที่เคยรู้จักในอดีต
เอาเวลามาดิ ขอบคุณครับเฮียครับ
แจ๊ดจุบจุบ แจ๊ดจุบจุบ เข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดี โอ้นั่งมาสิ เรื่องค่ายเทปอะ นี่ไอ้ค่ายเทปเรา ที่เราสร้างอะเราสร้างอยู่บนตึกพี่สาวใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ๊มีแฟนยังไง
อะไรนะครับ
พี่เจ๊มีแฟนยัง
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไรถามว่าไอ้ที่ตึกนั้นมันสูงต่ำยังไง
อ๋อครับ
ไอ้เรื่องเทปเรื่องการทำเพลงธุรกิจเนี่ยมันแย่นะเราต้องคิดให้ดีๆนะแต่รู้ไหมว่า พี่สามารถทำให้สัญญายุบค่ายเทปเนี่ยเป็นโมฆะได้
พี่หมายถึงว่าพี่สามารถทำให้ ค่ายเพลง The Rhythm เนี่ยอยู่ต่อไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่มันมีข้อแลกเปลี่ยนนะ เราต้องมาทำงานที่นี่
ผมเหรอ แล้วพี่จะ
เราจะมาถามพี่ว่าเราจะมาทำอะไรมาทำอะไรให้พี่
โอ้โห พี่ต้องอ่านขาด
ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ไอ้ที่พี่ต้องการที่สุดเนี่ยคือว่าตอนนี้เนี่ยอยากได้คนมาช่วย ปัญหาพี่ที่เจอตอนนี้ในปัจจุบันนี้คือเจ้าก๊อฟมันหายตัวไป แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหน มันก็สร้างภาระมากมายเลย พี่เลยคิดว่าต้องมีตัวตายตัวแทน พี่คิดว่าเราน่าจะช่วยพี่ได้ที่คิดนี่คิดยังไง เราอยากจะตกลงไหมถ้าตกลงเนี่ยเรารู้ไหมว่าผลคืออะไร เพื่อนๆเราก็จะมีค่ายเทปต่อไป
งั้นผมขอคิดดูก่อนแล้วกันครับ
พี่จี๊บมีแฟนยัง
อะไรนะครับ
อยากรู้ พี่จี๊บมีแฟนยัง ไม่เข้าใจพี่จี๊บมีแฟนยัง
ไอ้หยองระวังนะอย่าตกนะมึง
เฮ้ยเก้าอี้แข็งแรงดีน่ะ
กูไม่ได้ห่วงมึงกูห่วงหัวมังกรกูมึงจะไปแรงเรื่องมึง ระวังหัวมังกรกูจะตกนะมึง
ไอ้เพื่อนชั่วเนี่ยช่วยสักนิดก็ไม่มี
ระวัง เอาไอ้เพื่อนชั่ว มึงไปไหนมาวะปล่อยให้กูทำงานเนี่ยขนของอยู่คนเดียวเหนื่อยนะเว้ย
กูไปคุยกับพี่ตุ้งมาเว้ย ดูนี่ซะก่อน
อะไรวะ
อะไร อ้าวเฮ้ยนี่มันสัญญายุบค่ายนี่หว่า
เฮ้ย
อะไรวะเอามาตอกย้ำกันได้ยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ได้เอามาตอกย้ำเว้ยแต่จะเอามา ฉีก
อะ
ฉีก แล้วก็ฉีก แล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยพวกเราไม่ต้องยุบค่ายเดอะริทึมแล้วเว้ยเย้
ไม่ต้องยุบค่ายแล้วเหรอไอ้หยองมึงได้ยินเปล่ามึงเอาหัวมังกรขึ้นไปแขวนเลยเราสามคนจะได้ทำค่ายเพลงต่อแล้วเย้ เดี๋ยวก่อนแล้วมึงไปคุยท่าไหนมาวะเขาถึงยอมอะฮะ
ไม่ใช่พวกเราสามคนนะเว้ยแต่ว่าเป็นพวกแกสองคน
หมายความว่าไงวะ
พี่ตุ้งเนี่ยเขายื่นข้อเสนอมาว่าให้ค่ายเดอะริทึมเนี่ยอยู่ได้แต่ว่า ฉันเนี่ย ต้องไปทำงานให้เขาอะ
ฮะ แกต้องไปทำงานให้ค่าย World Music เหรอ แล้วแกก็ตอบตกลงเนี่ยนะ ไอ้หยอง มึงเอาหัวมังกรลงมาเลยค่ายเคยกูไม่ทำแล้ว
เฮ้ย ไม่มีฉันพวกแกก็ทำกันได้ดีหว่าไอ้ยองติดกลับไปใหม่เหมือนเดิม
แต่ค่าย The Rhythm อ่ะมันต้องมี3คนถ้ามี2คนจะเป็นค่าย The Rhythm ได้ไง เอาลงมา
เอาขึ้นไป
เอาลงมา
เอาขึ้นไป
โอ๊ยอะไรวะ
เฮ้ยพอเหอะ มากูตัดสินใจเองมึงเอาไป โอ้โห มึงทำอะไรมึงเคยปรึกษาพวกเพื่อนบ้างหรือเปล่าฮะ นี่มันก็มึงเป็นใครฮะเก่งนักเหรอ ดีไหนๆก็จะเลิกทำค่ายแล้วจะย้ายไปอยู่ค่ายใหญ่ใช่ป่ะโชคดีแล้วกัน
เฮ้ยไอ้ยอง ทำไมไม่เข้าใจวะ
ไอ้ทิ้งเพื่อน มึงเอามา เฮ้ยไอ้หยองมึงรอกูด้วย
โอ๊ยน่าตกมากเลยป๊อปป๊อปป๊อปช่วยทำรูปพี่ให้มันแบบเป็นแบบวิ่งวิ่งแบบเคลื่อนไหวแบบว่าเป็นแบบน่ารักแบบแอ๊บแบ๊วใสสว่างมีออร่ากว่านี้ได้ปะ
อย่าแอ๊บแบ๊วมากได้ไหมป้า เรื่องมากนักก็มาทำเองเลย
หุยผัวเห็นว่าเขา low tech ใช่ไหม ไปดูเดี๋ยวจะไปเรียนคอมพิวเตอร์ โอ๊ยไม่เอาอย่างเงี้ยเขาอยากได้
น่ารักออก
ทำอะไรกันอะสาวๆ
นี่พี่กำลังจะสมัครฮีห้า
ไม่ใช่ค่ะพี่แจ๊ดมันไม่ใช่ฮีท่านะคะ มันคือไฮไฟค่ะ มันเป็นโปรแกรมที่ใส่ข้อมูลของตัวเองเพื่อให้คนอื่นนะเข้ามาวิจารณ์ คือพี่แจนเนี่ยเขาหวังเขาว่าจะใช้ไฮไฟหาคู่อะค่ะ แต่หนูว่าจะเจอแต่ลูกหลานซะมากกว่า ในนี้มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลย
ไอ้ป๊อป ทำไปไม่ต้องพูดมาก
อะไร
ใส่อายุจะใส่ปีเกิด
อะไร โอ้ตกใจหมดเลย
ปีขาดไม่ต้องใส่พอบอกปีขาดเขาก็รู้พศดิโถ่โอ้ย นี่ถ่ายรูปพี่ออถ่ายรูปพี่หน่อยนะเอาเบลเบลสวยๆนะเดี๋ยวไม่เอามุมนี้มาเรียกบิดบิดหน่อยบิดกับบิดบิดอีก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 นิดนึงบิดบิด ถ่ายเลยนี่แหละได้เลยพี่จานคะนี่มันถ่ายเพียงออแล้วนี่คะ
พี่แจ๊ด รูปกับตัวจริงมันไม่ต่างกันไปหน่อยเหรอพี่
นั่นสิเมื่อตอนสาวๆเนี่ยฉันก็สวยเหมือนเพียงออนี่แหละจ้า
โตขึ้นต้องน่าเกลียดมากอะนะ
ถ่ายรูปเองก็ได้มา เอาแบ๊วๆนะ
ทำไรอะ
เฮ้ยเร็วๆๆหน้ากำลังตึงหน้ากำลังตึง
มาเดี๋ยวช่วยดึงอ่ะ
พ่อหนุ่มจ๋า ทำไมแต่งตัวสลอกเฟี้ยวอะไรจะไปไหนเนี่ย
ที่ทำงานใหม่เขาให้แต่งอะไม่อยากแต่งเลยอะ
อายทำไมล่ะ แต่งตัวแบบนี้ก็หล่อดีออกใช่ไหมคะพี่
มันจุกจิกจู้จี้ไม่รู้กฎเกณฑ์เยอะแยะเต็มไปหมดน่ะ ไม่เหมือนค่ายเพลงพวกเราเลยอะที่กินที่เยี่ยวที่เดียวกัน <laughs> เนอะไอยอง เฮ้ยไอ้ซอง เฮ้ย ไปทำงานก่อนนะ
พี่ เป็นอะไรอ่ะ นี่โกรธที่โฟกอ่ะไปทำงานที่อื่นเหรอ
ไอ้เรื่องนั้นก็โกรธอยู่นะพี่ แต่ที่โกรธมากกว่านั้นก็คือมันทำอะไรมันไม่ปรึกษากันเลยอ่ะ คิดว่าไอเดียเจ๋งคนเดียวนี่ยังไง
พอยอดนักวางแผน คิดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ผมนะทำตามความคิดมันทีไรนะพี่แจ๊ดไม่เจ็บก็จน หลายเรื่องมากมีเรื่องหนึ่งตอนเด็กๆจำแม่นมากเรื่องเกมกด
เกมกด
ตอนนั้นกำลังฮิตเลย